ไอ้เคียมีได้ถ่ายวิดีโอ กูก็ถือกล่องไว้เฉยหาย ลืม ออกแล้วออกแล้ว อัดแล้ว <laughs> เออสวยๆครับสวยๆ ไปถึงสิบไม้ครับ จัดโดยเซียนเอ็มนะครับ เอ็มสแลด ชะโดไซส์สวยนะครับ อ้าว โอ้ยหารุด กัดแล้วนะครับ อัดอยู่ เมื่อกี้ไม่ได้อัดนะครับ นั่ง เพลินไปหน่อย ลืมอัดนะครับ สายวิ่งไหม กำลังส่งสายอยู่นะ ตัวนี้ดูเหมือนน่าจะสวยนะครับไซส์น่าจะสวยนะครับตัวนี้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เซียนเอ็มครับเซียนเอ็ม ตัวที่สองนะครับ โอ้ย เล่นเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ติดผักบุ้งครับ ดูดูดูหม้อเดินเดินเดินไปดูด้วยว่ามันติดเต็มไหมนะ
นี่นี่
<laughs> ไซส์สวยนะครับใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ
เฮ้ยเข้าชมลึกแล้ว ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่
สวยนะครับไซส์สวยนะครับเหยื่อเขียดสองตัวนะครับเขียดสดครับ ใช้ได้ผลนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เยี่ยมเลยครับสุดยอด ยอด
กัด สามทีสามตัวนะครับไม่ใช่สามที กัดเป็นสิบแล้วครับ
สองไม้ครับสองไม้เอาเลยครับอันนี้สองไม้เอาเลย
มีแต่ไซส์นี้นะครับปลา อีกตัวอยู่ในถุงนะครับ ปล่อยเลยปล่อยเลย
เด็ดผู้หมุนเมิด บาแล้ว ตัวนั้นที่ทำนี่แหละเนาะ
เออรุ่นประมาณนี้แหละสองโล
ตัวลืบนี่
เออ นี่นะครับคู่กันนะครับกับตัวเมื่อกี้ครับ
ตัวเขียวเลย นะครับเบ็ดรุดมือเลยเว้ย ทันมันทัน
ดู ไซส์สวยนะครับเหยื่อเขียด เขียดจิกนะครับแถวโคราชเขาเรียกเขียดจิกนะครับ ตัวเขียวนะครับ ดูตัวเก่านะครับ
ตัวเขาเป็นไงวะ
นี่ครับตัวเก่านะครับเละนะครับ ตัวกัดที่แรกนะครับที่หลุดนะครับ
เอาปดปดที่เสียบเหยื่อตีไหม
ดูหน้าเซียนหน่อยสิครับนี่ <laughs> สุดยอดครับ
เยี่ยม เดี๋ยวกลางคืนได้ดูแขนเบ็ดปักเบ็ดอีกครับ
ครับเดี๋ยว
เรามาปักเบ็ดด้วยนะครับ
รอดูคลิปหน้านะครับผม
เยี่ยมครับ
กัดเต็มๆเลยครับ เต็มปาก นะครับ ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ที่เหยียบ